สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช n แนลวันเววครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม w 2K 22กันเหมือนเช่นเคยครับในวันนี้ผมจะใช้ซินคาร่าประทะกับคารโตครับผมซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยว่าซินคาร่าคือในภาคน,นี้มันไม่มีนะเป็นตัวที่ผมหาโหลดมาแล้วไม่ไม่รู้ว่ามัน มันมีคนที่วันทำทำดีอยู่นี่หรือเปล่าคือตัวจริงของซิคาลาเขาจะมีรอยสักอยู่ตรงบริเวณหัวไหล่กับหนนะ้าอ,อกนะมันจะเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมสีดำๆแต่อันนี้แม่งทำมาแม่งไม่ไม่มีไม่มีรอยสักเลยอะฮ่าามาถึงก็เล่นกันซะแล้ว โอ,อ้สายลูชาอันเดอร์กาวทั้งคู่ครับผมก็หลอดแล้วกันนะเอาห้าวนะักห้าวนะักวิ่งวิ่งไปวิ่งแไปพิทูนวิ่งไปตั้งหลักครับะไปดิไปดิ ไฮไฟอิงทั้งคู่ครับผมสิงค um, ้าร่านี่ผมดูทานอยู่นะแต่ปัจจุบันเขาออกจากสมาคมไปหลายปีแล้วล่ะน่าจะอายุเยอะแล้วมั้งครับ เพราะว่าผมก็ตามตามไอจีขออยู่กันนะแ <คา S 1> ทบไม่ได้ลงแบบว่าแทบ,บไม่ได้ลงสนามเลยมีแต่ไปออกงานอีเวนต์ต่างๆเฉยๆอาจจะเลิกปั้มไปแล้วก็ได้นี่ผมยังไม่แน่ใจนะแล้วก็ในช่วงที่ผมช่วงที่สิงคาล่านะอยู่ WWE ก pues <tr> ็ปั้มแบบผมเห็นแกพลาดบ่อยนะแบบว่าผิดคิวอะไรเงี้ยครับสมื่ก่อนเคยเปิดศึกกับไอ้อันเบอร์โต อันเบตโต้นี้เสียคนที่ใส่ตัวเองเลยเนี่ยอ้าวบายครับหมุนตัน้มผมยังได้ครับฮะเปื้อนเวียงไปออโตมึงจะเด้งออกมาทำไมวะไต่ดีไต่ดี จัมปิ้งสตอมว้าอ้าวเสียโมเมนตัมซะละเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเลยไม่รู้ว่ามันจะให้กดจังหวะไหนไง โอเคโค้ดไลน์อะไรจะวิ่งไปเด้งเชือกแล้วสปริงมานะเฮืองอ่ะกิงมาสวยดิลุกแล้วก็ผมไม่รู้เลยสิกเนเจอร์เป็นยังไง ทิพายละออกลัวโดนทีเดียวแล้วไปมากเลยเพราะข้าพลังมันน้อยทั้งคู่เลยนะครับจริงเบี่ยงไปเธอมาเคิื่นครับผมจะการได้หรือไม่ไม่ได้โอ,โอ้โหไม่ได้ SM! อูเป็นสิงเนเจอร์เลยเหรอเพื่อนยังเงยโถง่ายไปโว้ยถ้าไม่ตายอ่าฮ่ายังย่างไอหนูมารอเองกูใส่เองมาดิมาดิได้หรือไม่ขอเป็นซับบิชชันครับผม ผมว่ายังยา,ยากอยู่นะเฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ยังไม่ได้วะต้องเขาวอนกดกดไม่ทันด้วยต้องเล่นง,งานอะมากกว่านี้ครับโอ้โหผมอยากทำท่าไต่เดินไต่เชือกอะมันทำไงวะ <laughs> ขอสนามบังหมดเลยโอ้ยขึ้นเวทีทหายเจ็บไ้ไวดิเพื่อนมันเอาอีกแล้ว โอ้โหมันกดไม่ได้เอ้ยโอ้โหมามาดิเฮ้ยให้มัน ดูแบบเหิือวัยหาซะหน่อยไม่คิดหายฝ่ายยิงโอ้โหมันจะไม่ได้วะรอใส่ซิกเนเจอร์ขอแค่โดนขอแค่โดนแหละนี่ไงก็มันไม่โดนน่ะ เออมึงห้าวนะใช่ไหมห้าวนะเหรอขอต่อครับมันยังมื้นอยู่ยังมื้นอยู่ขุ่เกลียดพวกท่าไม่ตายที่เป็นซับมิชชั่นมากเลยนะโคตรขี้โก้เรียบร้อยครับจบไว้ท้าพวกท่าไม่ตายซับมิชชั่นเรอโดดดิ้นหลุดโคตรยาก โดยเฉพาะของไอ้โรแมนเลนนะ <c oughs> คือพอโดนจับล็อกนี่ยังไม่ทันได้กดปุ่มอะไรเลยหลอดแมก็จะเต็มอยู่แล้วจะไปชนะยังไงถ้า <c oughs> <c oughs> ถ้าตัวนำวัำปร้ปนที่เราใช้ไม่มีสกิลแบบว่าดินหลุดถ้าไม่ตายได้ครั้งหนึ่งนะแพ้ <c oughs> ไม่รู้ท่าไต่เชือกมันกดตรงไหนอะดูสปริงบอกอย่างสปริงไม่ได้เลยเมื่อกี้ผมลองกดดูอย่างว่าแหละครับมันเป็นตัวที่สร้างมาเนาะอ้ววา,า,ะอา,าวอะไรอัสอะไรอัสแล้วกูจะทำมาดิเอามาดิมาดิกูซิงคาร่านะเว้ยอยากว่าเจ็บตัวเหรอวะทำไมต้องมาเจ็บตัวทำไม นี่มาอยากเตะตัวก็บอกมาดิอยากเตบตัวเหรอลุกลุกไปโอ้ยไม่ได้วะโอ,โอ้ว่างจะทำคลิปมันเจอกันนะเฮ้ยอ,อะไรครับเนี่ย <laughs> โกรธมากันมาตั้งแต่ชาติบ้างไหนกูทำอะไรให้มึงกูไปทำอะไรให้มึงเฮ้อโอ้ยโอ้โหเราป้องกันไม่สำเร็จนะถ้าผมว่างนะผมจะเอามาเจอกันสักหน่อยเอาไปแมตอะไรดีอะ แม่ใช้อาวุธแล้วกันนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ